สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้ามาชมสวนผักข้างอพาร์ตเมนต์ของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมข้าวโพดหวานนะครับ ที่ปลูกแบบอินทรีย์ โดยไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ผลผลิตฝักข้าวโพดของเรานี่เก็บเกี่ยวได้แล้วครับ ก็เลยถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่าเราปลูกแบบ อินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมีเราก็ได้กินนะ มาดูกัน นี่ เม็ด ใช้ได้เลยเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะเก็บ ที่มันฝักใหญ่ๆ ที่มันแก่จัดๆก่อนนะ เอาไปต้มทานนะครับ เมล็ดเต็มครับ แต่ฝักจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เพื่อนๆเห็นปะ ดูนะครับ นี่คุณอภัยปลูกไว้นะครับ เนี่ยก็ ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ บางฝักก็มีหนอนมีอะไรเจาะ มีแมลงเจาะเนี่ย ดู เม็ดเต็มมาก เนี่ยก็จะฝักเล็กหน่อย เพราะว่ามันไม่ถึงปุ๋ย นะอันนี้มันก็จะไม่สมประกอบ แต่ก็ได้ทานอยู่ครับ เนี่ย อันนี้ มีสองฝัก อีกฝักหนึ่งก็ รีบ เทคนิคการปลูกนะครับ ก็ไม่ยากฝังขยะลงไปก่อนนะครับ ขยะเปียก แล้วก็รอให้ ขยะย่อย แล้วก็ถึงเอาข้าวโพดมาลงปลูกครับ นี่ครับ มีหนอนรบกวนนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร น่าจะเก็บได้หมดเลยนะครับ เนี่ย ดูนะครับ แล้วผมจะกินทันไหมอะ ฝั่งนี้ฝักใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ นี่ เห็นปะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม เก็บ ข้าวโพดที่ แก่ๆ ก่อนนะครับ ที่มันยังเล็กอยู่ก็เราจะเก็บไว้กินที่หลังครับ เอาแบบนี้เราจะไว้กินที่หลัง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ หลังจากเราเก็บข้าวโพดฝักที่แก่ๆมาแล้วนะครับ ปอกเปลือกเรียบร้อย ดูครับ ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ สำหรับฝักใหญ่ๆเนี่ย อันนี้เต็มมากเลย ฝักที่ดีที่สุดนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ฝักอื่นๆก็จะ ลดหลั่นลงไปครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ฉีดยาอะไร แบบที่เป็นเคมีนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ เนี่ยแล้วก็จะมีหนอนเพื่อนๆเห็นปะ หนอนเขาก็จะมากัดกินตามธรรมชาตินะครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ ไม่ใช้สารเคมีมันอาจจะไม่สวยแต่ คนทานผู้บริโภคก็จะปลอดภัยนะครับ แล้วก็สำหรับพวกเปลือกพวกต้นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ เอาไปหมักทำปุ๋ยต่อไปนะครับ เพื่อที่จะ ทำเป็นปุ๋ยข้าวโพดปลูกในฤดูกาลถัดไป อันนี้ผมจะเก็บไปห้าฝักก่อนนะครับเพื่อเอาไปต้มทาน ที่เหลือเดี๋ยว เก็บไว้ให้คุณประภัยครับแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บไปให้เจ้าของห้องด้วย ตอนนี้ก็น่าจะอยู่อีกประมาณ ยี่สิบ ฝัก กว่าๆเห็นจะได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อเอาไป ทานแต่พอดีก่อนเดี๋ยวทานไม่หมดเสียดาย นี่ก็เป็นข้าวโพดอีกแปลงนะครับเป็นพันธุ์ราชินีทับทิมสยามนะครับซึ่งก็เก็บ เอาไปทานเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแต่ฝักไม่ใหญ่แล้ว เนี่ยหักกันไปกิน หลายรอบแล้วครับเนี่ยเหลือแต่ฝักประมาณเนี้ย นี่ ไปไหนปะ เดี๋ยวให้ดู ว่าราชินีทับทิมสยามเป็นยังไง นะครับเม็ดเขาก็จะ ออก สี ม่วง ม่วงออกทับทิมทับทิมครับเพื่อนๆเห็นปะ อันนี้เป็นข้าวโพดกินดิบนะครับไม่ต้องต้มไม่ต้องนึ่ง คือเสียของเลย ทานดิบได้เลยนะครับอันนี้ทานไปแล้วไม่อืดท้องนะครับรับประกัน กว่าจะได้เม็ดมานี่คือจองยากมากเลย เนี่ยก็เหลือไม่กี่ฝักแล้วครับเพื่อนๆเก็บเอาไปทานเยอะแล้วเนี่ย ของแท้ แต่ถ้าปลูกใช้เคมีเนี่ยก็ฝักเขาก็จะใหญ่เม็ดก็จะ ใหญ่กว่านี้เพื่อนๆเห็นปะ โอเค มาเทียบกันนะครับระหว่างราชินีทับทิมสยามนะครับ กับพันธุ์ ข้าวโพดหวานธรรมดาเห็นไหมความแตกต่าง ต่างกันแค่สีนะครับแล้วก็ วิธีทานเนาะ อันนี้ก็ต้องเอาไปต้มหรือเอาไปนึ่งก่อนนะครับหรือเอาไปย่าง อันนี้ทานดิบได้เลย รสชาติก็ แตกต่างกันนะครับอันนี้ทานดิบก็จะหวานอันนี้ก็เวลาเอาไปต้มแล้วมันก็จะก็เหมือนข้าวโพดทั่วไปอะครับ จริงๆแล้วภูมิใจมากเลยครับที่ปลูกได้ขนาดนี้ เนี่ยไหนๆก็ปลูกข้าวโพดราชินีทับทิมสยามแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาทานแบบดิบๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าสามารถทานดิบได้จริงนะครับ ขออนุญาตนะครับกัดเลย อืม หวานมาก หวานมัน หอมด้วยครับเพื่อนๆ อืม สังเกตนะครับ เวลากัดเข้าไปแล้วเนี่ย เหมือนแป้งเขาจะไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่ เป็นน้ำฉ่ำเลยครับเพื่อนๆ โทษทีนะที่ ต้องมาดูรอยผมกัดข้าวโพด แต่อยากให้เพื่อนๆได้รับชมกันจริงๆครับ ว่า บางคนอาจจะไม่รู้จักครับข้าวโพดพันธุ์นี้ มันไม่มีแป้งเป็นขาวๆออกมาเหมือนข้าวโพดทั่วไปนะครับ เวลากัดแล้วเวลาทานดิบเนี่ย อืม หวาน อร่อยมาก แล้วเดี๋ยวมาดูข้าวโพดหวานสีเหลืองนี่มั่งนะครับ ว่าเวลากัด ไปแล้วลักษณะเป็นยังไง อืม เหมือนกันเลยครับ กรอบกว่าด้วย ผมว่าไม่ต้องต้มแล้วล่ะ อันนี้ผมเข้าใจผิดนะเนี่ยว่าข้าวโพดพันธุ์เนี้ย จะต้อง นำไปต้มก่อน หรือนึ่งย่างอะไรก็ว่าไป เพราะว่า เวลาทานแล้วเนี่ย ถ้าไม่ทำให้สุกเนี่ย มันจะทำให้ท้องอืด ซึ่งปู่ย่าตายายเราก็สอนเรามาแบบนี้เนาะ แต่รู้สึกว่า ทานดิบมันอร่อยมากครับเพื่อนๆ ถ้าเทียบกันนะ สำหรับผมนะ ข้าวโพดหวาน สีเหลืองเนี่ยอร่อยกว่าราชินีทับทิมสยาม เพราะว่าเขาจะแบบ หอมเหมือนนมเลยอะแล้วก็ เวลากัดแล้วเขาจะไม่แข็งเหมือนราชินีทับทิมสยาม แต่ราชินีทับทิมสยามเนี่ยมันจะได้แบบว่า เนื้อหนึบแล้วแบบมันแน่นกว่าอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนเพราะว่าผมจะไม่ เอาไม่เอาไปต้มแล้วเนี่ยไอ้ข้าวโพดหวานเนี่ยเพราะมันอร่อยมากเลยอะ เนี่ยอร่อยจริงๆครับ ถ้ากัดไปมันไม่มีแป้งเลยเพื่อนๆดูดิ อืมเฮ้ย อร่อยต่อไปมาดูข้าวโพดแปลงเล็กนะครับ ที่ กำลังโตอันนี้ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้มีหนอนเริ่มมากวนแล้วครับเนี่ยบางต้นก็ ถ้าจะแย่เพื่อนๆดูดิ เห็นปะ มีหนอนมากัดกินแล้วแต่ไม่เป็นไรตามสภาพเหลือแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นครับเราจะไม่ฉีดยา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้ก็มีหนอนมารบกวนบ้าง อันนี้เป็นราชินีทับทิมสยาม นี่หนอนเริ่มมาแล้ว เห็นปะเพื่อนๆเห็นปะ เดี๋ยวต้องมาจัดการหาน้ำส้มควันไม้ หรือเอาน้ำเอาอะไรมาฉีด สมุนไพรไล่แมลงมาฉีดซะหน่อยครับ เพื่อไม่ให้เขากัดกินไปมากกว่านี้ เพื่อนเห็นปะ เริ่มมีเกสรออกมาแล้วนะครับ นี่ เริ่มมีเกสรเริ่ม เริ่มจะ อันนี้เกือบสองเดือนแล้วครับเนี่ย ประมาณประมาณเห็นจะได้ นี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งครับ อันนี้เริ่มมีเกสรเริ่มมีฝักอ่อนออกแล้ว เขาเรียกเกสรมะน่าจะเกสรข้าวโพดนะ ถ้าผมเรียกผิด ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แปลงนี้ล้มไปหน่อยเจอฝนเมื่อคืนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ จะปลูกไว้แค่พอกินจะไม่ปลูกเยอะ เต็มที่ก็ประมาณสี่แถว กินกันสองคนแจกบ้างนิดหน่อยก็เป็นรุ่นๆไปอะครับ คือแปลงนี้ เก็บกินเสร็จก็รออีกสักพักนึง แบบไม่ให้ติดต่อกันไม่ให้เบื่อข้าวโพดนะครับ และอีกแปลงนึงก็จะแก่ตามมาอะไรประมาณเนี้ย เราจะ ไม่กินแบบทีเดียวเยอะๆเราจะแบบ จะได้ไม่เบื่อข้าวโพดนะครับ ล้มหมดแล้วเดี๋ยวต้องหาหลักมาปัก นี่ ประมาณนี้นะครับ แปลงข้าวโพดของผมกับคุณประภัย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ที่พาเพื่อนๆนะครับ มาเยี่ยมชม สวนผักแปลงข้าวโพดของเรา ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้สาระความบันเทิง แล้วก็ประโยชน์ บ้างไม่มากก็น้อยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆมี อะไรเทคนิคดีๆในการปลูกข้าวโพด มาแนะนำก็คอมเมนต์ ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เพื่อเป็นความรู้ของผมแล้วก็ เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาอ่านกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ